ทหารเมียนมายังคงโจมตีหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอยู่นะคะ ขณะที่ทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เคเอ็นยู ประกาศปิดเส้นทางระหว่างอำเภอกอกาเล็กกับจังหวัดเมียวดี เพื่อตอบโต้ทหารเมียนมาในทุกรูปแบบค่ะ คณะนายทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เคเอ็นยู ของอำเภอดูปลายาได้ประกาศขอความร่วมมือจากประชาชนชาวเมียนมา ยุติการใช้เส้นทางระหว่างอำเภอกอกาเล็กกับจังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมเป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากรัฐบาลเมียนมาได้ส่งกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่เพื่อปราบปรามฝ่าย เคเอ็นยู จึงมีความจำเป็นต้องตอบโต้ในทุกรูปแบบ และขอให้ประชาชนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทหารกองกำลัง เคเอ็นยู และกองกำลัง เคเอ็นดีโอ ทั้งนี้การปิดเส้นทางจะไม่กระทบกับการขนส่งสินค้าที่พรมแดนไทยเมียนมา ที่บ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด เนื่องจากสินค้าส่วนใหญ่จะลำเลียงไปยังเมืองเมียวดี ซึ่งมีคลังสินค้าตั้งอยู่ที่นั่น ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าทหารหน่วยรบพิเศษเมียนมาประมาณ 300 นายค่ะ จากจังหวัดเนปิดอร์ถูกส่งไปยังพื้นที่ชายแดนก็คือจังหวัดดูปลายาและจังหวัดเมียวดี ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอด พบพระและอุ้มผาง เพื่อปฏิบัติการกวาดล้างฝ่ายกะเหรี่ยงทั้งทางบกและทางอากาศ ล่าสุดทหารเมียนมาเข้าโจมตีหมู่บ้านทีมูทะห่างจากชายแดนแม่สอด 8 กิโลเมตรนะคะ มีการระดมยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มิลลิเมตร ทำให้ราษฎรเสียชีวิต 1 คนและได้รับบาดเจ็บ 3 คน